บางครั้งความฝันก็อาจจะเป็นลางบอกเหตุบางอย่าง วันนี้เราจะพาทุกคนไปไขความลับของความฝันยอดฮิตที่หลายคนอยากรู้กัน ฝันว่าถูกหวย คุณเคยฝันว่าถูกหวยรางวัลใหญ่ไหม เชื่อไหมว่าความฝันนี้อาจไม่ใช่แค่ความบังเอิญ ความฝันนี้สื่อถึงอะไรกันแน่ ตามตำราโบราณ การฝันว่าถูกหวยหรือถูกลอตเตอรี่ถือเป็นฝันมงคล หลายคนเชื่อว่าเป็นสัญญาณของโชคลาภที่กำลังจะมาถึง โดยเฉพาะเรื่องการเงินหรือโชคจากการเสี่ยงดวง การจะได้รับข่าวดี การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรืออาจเป็นลางเตือนว่า อย่าประมาทเรื่องเงิน โอ้โห แหมฝันดีขนาดนี้แล้ว เลขมงคลที่เกี่ยวข้องคือเลข ห้าสิบเจ็ด เลข เจ็ดสิบเก้า เลข สามสิบเก้า ครับ โดยเฉพาะถ้าในฝันเห็นตัวเลขชัดเจน หรือจำเลขลอตเตอรี่ได้ ก็สามารถไปตีความหรือซื้อติดไว้สักใบ เพื่อโชคใหญ่จะเป็นของคุณ เพื่อนๆมีความฝันอย่างไร หรืออยากให้ทำคลิปทำนายความฝันไหนมาร่วมบอกเล่ากันในคอมเมนต์ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ฝันดีนะทุกคน